ลุงจะมากินแกงกะหรี่หมูกับสตูว์ลิ้นหมู รสชาติของกะหรี่จีนเนี่ยนะมันจะหอมนัวฮะกินแล้วนุ่ม ครับตอนนี้ลุงอยู่ที่หน้าตลาดนางเลิ้งนะตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะสร้างมาหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นตลาดบกที่แรกของสยามประเทศเลยแต่วันนี้ลุงมาทำไม ลุงจะมากินแกงกะหรี่หมูกับ สตูว์ลิ้นหมูซึ่งเป็นทีเด็ดของตลาดนางเลิ้งเลยแล้วอย่างอื่นอาหารการกินขนมเยอะแยะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามีอะไรให้ลองกันบ้างในตลาดนางเลิ้งครับ เดี๋ยวไปตลาดเราแวะเข้าไปซื้อน้ำก่อน จริงๆแล้วการเลือกซื้อน้ำเนี่ยใครอย่าคิดว่าไม่สำคัญนะสำหรับลุงเนี่ยคิดว่าสำคัญมากในการเลือกซื้อน้ำดื่มลุงจะเลือกนี่เลยครับลุงเลือก Nestle Pure Life เพราะเขาใช้เทคโนโลยีในการกรองเพียง ศูนย์จุดสอง ไมครอนเท่านั้นแล้วคำว่าไอ้ ศูนย์จุดสอง ไมครอนเนี่ยมันเล็กขนาดไหนขนาดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะนั้นเล็กกว่า สิบ เท่าเลยครับซึ่งการกรองขนาดเนี้ยทำให้น้ำสะอาดแล้วแล้วก็ยังได้แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายเหมือนเดิมทุกอย่างครับ หลากหลายมากจริงๆฮะถ้าเราจะมานางเลิ้งเนี่ยเราควรมาสัก สิบเอ็ดโมงวันจันทร์ถึงวันเสาร์วันอาทิตย์อย่ามาวันอาทิตย์ของจะน้อยฮะไปเดี๋ยวเราไปดูร้านที่ลงมากินประจำนะ ร้านแรกเรามานี่เลยร้านสาคูไส้หมูแม่เสอิ่งมีทั้งสาคูไส้หมูแล้วก็มีข้าวเกรียบปากหม้อแต่ลุงนี่ชอบข้าวเกรียบปากหม้อที่นี่ครับอันนี้ขายไงฮะ
กล่องละสี่สิบค่ะ
เดี๋ยวขอสักกล่องหนึ่ง นุ่มบางส่วนไส้ในเนี่ยเป็นไตฮะหอมหวานอร่อยฮะแทบละลายในปากเลยครับ ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งของที่นี่นะครับคือไส้กรอกปลาแนมนะเป็นร้านประจำตลาดนางเลิ้งเลยคิวยาววันนี้เดี๋ยวลุงให้กลับมาซื้อแต่สั่งไว้แล้วจะมาดูกันนี่ฮะตอนนี้ขายโลเท่าไหร่ครับโทษครับ
จ้าปลาแนมสี่ร้อย
อ๋อนะครับปลาแนมสี่ร้อยนะฮะไส้กรอกก็ สี่ร้อยเป็นทีเด็ดของนางเลิ้งเลยมาต้องสั่งให้ได้นะ ไปต่อครับ อันนี้อีกร้านหนึ่งนะนะที่เป็นทีเด็ดของร้านก็คือขนมไทย แม่สมจิตทีเด็ดที่ลุงลงสั่งล่วงหน้าก็คือขนมถั่วแปบไส้กุ้งฮะที่สั่งเอาไว้ขนมแปบไส้กุ้งนี่เลยครับที่ลุงสั่งไว้สั่งไว้กี่ชุดอ่ะ
ห้าค่ะ
โอเคห้าชุดเวลาลุงมีจะมีงานหรือว่าจะไปเลี้ยงรับรองคนหรือไปทานเล่นอะไรก็จะมาสั่งที่นี่ประจำซึ่งโบราณเขาเรียกอะไรนะ
ถั่วแปบเค็มค่ะ
ถั่วแปบเค็มนะครับเห็นไหมฮะไส้เขาจะเป็นไส้หน้ากุ้งมีกุ้งเป็นตัวด้วยเลยเห็นไหม แป้งมันจะเหนียวนุ่มนะอร่อยครับที่จริงมันต้องราดด้วยกะทิด้วยอีกหน่อยนึง เนี่ยก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เราจะไปทำบุญอะไรลุงก็มาสั่งกันเป็นผัดๆขอให้กล่องหนึ่งครับ เอาสามหน้ารวมเนี่ยมีหน้าปลาหน้ากุ้งหน้าสังขยาของร้านแม่นันทา โอเคเดี๋ยวเราไปร้านแกงกะหรี่กันเลยครับ ตามลงมา ร้านแกงกะหรี่เนี่ยนะฮะมันจะอยู่หลังตลาดฝั่งถนนสุภมิตรเป็นอยู่ซอยเดียวกับเขตป้อมปราบครับ นี้เรามาถึงด้านหลังแล้วนะถนนเส้นนี้คือถนนสุภมิตรไปทางปากซอยตรงนี้ ตรงนั้นคือคลองนะฮะ ร้านอยู่นี่เองครับตามมาได้เลย โอเคเราถึงแล้วครับสวัสดีแจ้สวัสดีครับที่ทำอยู่ในครัวไหมครับ กำลังทำเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกไปดูข้างในกันเลยทำมาเลย โอ้สวัสดีสวัสดีครับเนี่ยเราทำเลยแกงกะหรี่ นี่ตอนนี้ลุงมาอยู่ในครัวของกะหรี่หมูนางเลิ้งเลยวันนี้ตื่นมาแต่เช้าเลยเพื่อมาดูลุยในครัวนะฮะคนที่ปรุงอยู่ตอนนี้คือเป็นทายาทรุ่นที่สี่แล้วนะฮะฝีมือเหมือนเดิมไม่มีตกกะหรี่แค่นะแล้วเราใช้หมูส่วนไหนทำ
ส่วนตรงสะโพกอะค่ะ
ส่วนสะโพกเพราะอะไรเพราะมัน
ก็นุ่มด้วยแล้วก็มีความเหนียวหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ย
นุ่มเหนียวนุ่ม แล้วเอออยากจะรู้หน่อยเคล็ดลับแต่ไอ้ผงน้ำกะหรี่มันเป็นเป็นผงของอะไรสั่งมาจากไหนหรืออะไรหรือเป็นสูตรยังไงฮะ
จะเป็นทางคุณป้าเขาเป็นคนสั่งผงกะหรี่มาแต่ก็สั่งมาจากเยาวราชอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาปรุงเป็นน้ำพริกแกง
อ๋อ มาปรุงเป็นพริกแกงอันนี้ก็ความลับ <laughs> นี่คือพริกแกงที่ปรุงแล้วนะฮะนี่ฮะเอามาทำเป็นแกงกะหรี่ถือว่าหอมมากเลยเนี่ย โอเค ลุงรู้อยู่แล้วว่าจะต้องสั่งอะไรนะ เพราะที่นี่ทีเด็ดก็คือกะหรี่หมูหนึ่งถ้วย สตูลิ้นหมูหนึ่งถ้วย แล้วก็กุนเชียงหนึ่งคู่ ไข่ยางมะตูมสองฟอง ข้าวสองจาน เดี๋ยวผมนั่งรอซอยเลยนะฮะ ก่อนลุงจะกินขอคุยหน่อยว่าเด็ดยังไงดียังไง เดี๋ยวเรียกอาเจ้มาคุยหน่อยแล้วกันนะ เจ้มาแล้วครับ เจ้นี่รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
ต่อจากพี่สาวก็รุ่นที่สาม
ต่อจากพี่สาวคือรุ่นที่สามอ๋อ
ค่ะพี่สาวก็ต่อจากเตือนแล้ว
แล้วที่เนี่ยเปิดมาทั้งหมดกี่ปีแล้ว
ที่ถ้าอยู่ในร้านนี้ก็ห้าสิบ
ห้าสิบปี เห็นได้ข่าวแว่วๆว่ามาอะไรมาหาบมาก่อนใช่ไหม หน้าโรงยาสูบ
หน้าโรงยาฝิ่นนะคะ
ยาฝิ่น ยี่สิบปี สรุปคือร้านเนี่ย ขายมาทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ปีครับ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับอะไรที่ทำให้อร่อยเนี่ยมีไหม
ก็ทำตามแบบที่เตี๋ยทำอ่ะของมันก็ต้องสดใหม่
อ๋อ ใช้ของสดใหม่
ค่ะ
นะ เครื่องแกงกะหรี่ก็คัดสรร แต่ไม่ใช่อยู่ๆเอาแกงกะหรี่มาทำ มันต้องมีส่วนผสม ซึ่งเป็นสูตรลับของเขา นี้เรามาลองชิมกัน อย่างแรกเลยที่ลุงชอบที่นี่มากกว่า ก็คือ สตูลิ้นหมูครับ น้ำซอสเขาเนี่ยนะ หอมอร่อย และตัวลิ้นเขาเนี่ยกรุบนุ่ม เดี๋ยวลองดูครับ เราราดข้าว มันหอมจริงๆอ่ะ อืม หอมมากมาก แล้วเครื่องเคียงที่นี่นะฮะ คือกุนเชียง กุนเชียงที่นี่ทอดออกมาไม่แห้งนะ ฉ่ำเลยนะ และอีกอย่างคือนี่ ไข่ยางมะตูมครับ นี่วางคู่กัน แล้วยังไง ทีเด็ด นี่เลย น้ำปลาพริก พริกขี้หนูซอยเล็กๆ ราดบนไข่ยางมะตูม แค่นี้ก็ฟินแล้ว มันจะกินคู่กับอันนี้เราลองมาดู นี่คือเป็นกะหรี่หมูนะฮะ ทานคู่กันครับ นี่ครับ ผมมากินร้านนี้ทีไรมีความสุข อร่อยฮะ
ค่ะ
อืม โอเค ขอบคุณมากครับ ลุงชอบเนสเล่นะ เพราะมันเป็นรสชาติที่สดชื่น รสชาติที่สดชื่นแบบธรรมชาติดีเลยนะ เวลากินอะไรนะ รสจัดๆ หรืออะไรที่เหนื่อยๆคอเนี่ย ลองดูฮะ เนสเล่ทำให้รู้สึกสดชื่นและอร่อยจริงๆขึ้นมาครับ ใครคิดที่จะซื้อน้ำดื่มนะ ลุงอยากจะชวนมาเป็นทีมดื่มน้ำเนสเล่ด้วยกันครับ รสชาติของกะหรี่จีนเนี่ยนะมันจะหอมนัวฮะกินแล้วนุ่มมันจะเป็นเป็นเป็นกลิ่นที่ไม่แรงมากสำหรับกะหรี่ร้านนี้รสชาติดีกลมกล่อมเรียกว่า กินแล้วเจริญอาหารได้ปกติจะทานข้าวน้อยมาที่นี่หมดจานทุกทีครับ ครับวันนี้ก็มาลุยนางเลิ้งกันเรียบร้อยมากินร้านกะหรี่ที่อร่อยที่สุดสำหรับลุงนะฮะคลิปหน้าลุงจะไปกินอะไร ตามไปดูได้เลยครับ